โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าทางเข้าที่จะ ไปปราบไอ้มังกรตัวที่เหมือนกับมันจะบอกว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วเนอะ นั่นก็หลังจากที่เราบินได้นะครับไอ้บินได้เนี่ยค่อนข้าง เดินได้เร็วทีเดียว เดินได้เร็วก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่บินทำให้แบบบินข้ามแบบได้เร็วมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกับมังกรตัวสุดท้ายกันเนอะ กดผิด จะลงเดินซะหน่อยแล้วก็แกเสกน้ำฉันก็เสกน้ำได้เหมือนกัน อยากจัดการกับไอ้พวกรอบนอกก่อนแต่มังกรเห็นละ โอเค ไอ้ตัวนั้นตายละ มังกรโหด มังกรโหด เข้ามาโดนหนามทิ่มไป อี เสกหนามแล้วก็ทุบสักหน่อยนะเพื่อฟื้นมานา แล้วก็หนีออกห่างจาก ระยะโจมตี เจ็บ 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 เจ็บครับ เจ็บ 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 เอากดผิด จะฮิวตัวเองซะหน่อย ฮิวสู้แล้วก็เค ใช้กำลังเข้าแลกได้อยู่ พวกมันถึงเวลาไปเอาตัวพี่สาวเจ้ากลับมาแล้ว อ๋อ ได้ดาบมังกรทมิน แต่ว่าตอนนี้ EXP เอ้ย status ของพวกอุปกรณ์ใหม่ๆ ถ้าเลเวลไม่สูงพอก็ไม่ค่อยคุ้มจะใช้แล้วเนอะ ถ้าอยากจะได้ตัวพี่สาวคืนแล้วก็ตามหาข้าสิ ผู้ที่เริ่มต้นทุกๆอย่างขึ้น อันนี้หมายถึงอะไรดาโคสเหรอ ดราโคสนะขี้เกียจ เขาเพิ่งจะคุยกับเราผ่านจิตใจโดยตรงเมื่อกี้นี้เอง ดราโคสจริงด้วย เอาละเร็วเข้าไปกันเถอะ ไปไหนต่อครับ ข้างล่าง อ๋อ ไกลเลย แต่เนี่ย ไอ้บินเนี่ยมันยังบินข้ามภูเขาไม่ได้ ได้แค่ข้ามพวกหนามพวกนี้เฉยๆ แต่ก็เร็วกว่าเดินมากเลยนะครับ จุดเริ่มต้นเลยนะครับ ตรงที่เราเรือแตกแล้วก็ลอยคอมาลงตรงนี้เนอะ ความรู้สึกอย่างกับมันจะเป็นกับดัก ยังไงก็ไม่ใช่พี่สาวเราหรอก นั่นไง ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีกับเรื่องนี้เลย นั่นไง ไอ้นี่ดาโคสตัวจริงปะ เจ็บครับเจ็บ นี่ไหนเอาหนามไป <laughs> หนามเลือดลดอย่างไวเลย ยังไม่หมดอีกเหรอ เอาหนามไปอีก โอเค ยังไม่หมดอีก ดี ดีมาก <laughs> จำไว้ว่าพวกเจ้าเคยอ่อนแอเพียงไหน ตอนนี้เจ้าทั้งคู่นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ขอบคุณมากจริงๆ และช่วงเวลาสุดท้ายก็ใกล้เข้ามาแล้ว พี่สาวของเจ้ารออยู่ที่อุ้งเท้าเย็นเยือก อุ้งเท้าเย็นเยือก น่าจะหมายถึงข้างบนเลยป่ะที่เป็นเขตน้ำแข็ง คงจะไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเราฝึกให้แข็งแกร่งขึ้นอีกนิด ก่อนจะต้องไปเจอกับศึกสุดท้าย มาสิข้ารู้จักที่ที่หนึ่ง อ๋อ ตามเนื้อเรื่องยังไม่ให้เราขึ้นไปตรงนั้น เดี๋ยวนอนฟื้นเลือดซะหน่อย อ๋อ ยังไม่ให้เราขึ้นไปข้างบน แต่ว่าจะให้เราไปฝึกก่อนเนาะ จริงๆเลเวลเราก็60แล้วเนอะ ไอ้ถ้ำนี้นี่คือสุสานมังกรสำหรับเหล่าผู้เริ่มต้นมาสำรวจกันเถอะจริงๆก็เคลียร์ไปแล้วนะเนี่ยเลเวล45ผมเองมาเคลียร์เป็นการส่วนตัวไปแล้วนะครับ นี่แน่ เฮ้ย เอย เอย อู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  เยอะเยอะเยอะ แต่เนี่ยไอเวทหนามเนี่ยค่อนข้างแรงเลยถ้าล่อให้มอนอยู่ภายในกับดักนี้ได้เรื่อยๆอ่ะคือทำ damage ได้ดีมาก ก็เลยเป็นเวทที่ใช้บ่อยมาก ก็ไอตัวตรงกลางก็ใช้เวทหนามเหมือนกันอ๋อตรงนี้เราไม่ได้เก็บหรอ เฮ้ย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  เข้ามาโดนเวทหนามมา มันก็ใช้เหมือนกัน เฮ้ยปู่แมวมากับเราสิปู่แมว โฮโฮโฮเจ้าผ่านการทดสอบแล้วข้าอยู่ข้างนอกนี่ไหนปู่แมวอ๋อเจ็บครับโดนหนึ่ง ไอ้นี่คือปู่แมวเหรอสเพอรี่เพื่อนของเจ้านี่เป็นผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยล่ะโลหิตมังกรใช่ไหมจริงๆก็จริงๆตัวเรามีชื่อไหม ถูกเรียกว่าโลหิตมังกรมาตลอดเลย ใช่แล้วปู่แมวเราอยากรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะแข็งแกร่งขึ้น ใช่ใช่ ก่อนอื่นเจ้าต้องเรียนรู้เกี่ยวกับท่านผู้เฒ่าก่อนตามข้ามา ไปทางไหน ห่อเกาะที่ปลายนู้นไป ฮะไม่รู้ที่มา อ๋อไอ้นี่ หน้าคนหน้าประหลาดประหลาด นี่แมวน้อยของข้านี่คือท่านผู้เฒ่าไอ้หน้าเนี่ยเหรอ เจ้าล้อข้าเล่นแน่ ข้าไม่เคยรู้เลยว่าพวกเขาหน้าตาเป็นอย่างนั้น โลหิตมังกรและท่านผู้เฒ่าเคยจับมือกันโฮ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  มีซากปรักหักพังอยู่ใกล้ๆนี่มาพบข้าที่นั่นเมื่อเจ้าพร้อมเมื่อพร้อมอ๋อได้ EXP ฟรีด้วยเพียบเลย ไปทางไหนข้างล่าง คำตอบที่เจ้าค้นหาจะอยู่ที่นั่นเมื่อ monster ข้างในทั้งหมดถูกจัดการจริงๆก็เคยจัดการไปแล้วด้วยนะ ที่นี่ใช่ไหมเลเวล45พวก dungeon level ประมาณนี้ผมมาเคลียร์เองไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรเคลียร์อีกรอบก็ได้ก็ได้ EXP เพิ่ม เฮ้ย ตรงนี้มีไอตัวนี้อันตราย เอ้ยแต่เวทหนามนี่โหดจริง แช่ทิ้งไว้แล้วก็จัดการได้ง่ายๆเลย อีตัวนี้ เย่ ไอ้กล่องนี้เราก็ยังเปิดไม่ได้เนอะยังตั้งแต่เล่นมาจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยได้กุญแจเลย ต้องใช้กุญแจเพื่อไขกล่องสมบัติแต่ไม่เคยได้เลย ไม่รู้ว่าเป็นของสำหรับ end game ต้องเล่นจบก่อนรอบนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่เป็นไรก็เคลียร์ dungeon นี้ตามปกติอีนักเวทไอ้นักเวทเนี่ยมันโดน skill เบา ฉะนั้นอะแต่ก็จัดการได้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรากลับไปข้างนอกกันเถอะ แต่เจ็บครับเจ็บ เอามานามาฮิวตัวเอง เฮ้ข้ารู้สึกแปลกๆอีกแล้วแผ่นดินไหวเนอะแผ่นดินไหวแล้วเมียว ตรวจพบโลหิตมังกรกำลังเล่น Entry 3345 มนุษย์อีกแล้ว ศึกมังกรชิงพิภพจบลงแล้วแต่ปัญหาของเอเลียสยังคงอยู่เอเลียสนี่คือใครนะ อันที่จริงโลหิตมังกรได้เติบโตอย่างแข็งแกร่งและเอเลียสเขาดูไม่เต็มใจที่จะปิดผนึกการสร้างของเราหรือของเขาหรือ เอเลียสคนทรยศนั่นข้ารู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาวางแผนจะยึดบัลลังก์ด้วยโลหิตมังกรของเขาเจ้าคนชั่ว จากนั้นเราจึงมีข้อตกลงแบบนี้หรือ ปล่อยให้มิติที่ศูนย์เปิดขึ้นก่อนจากนั้น คุยอะไรไม่เข้าใจเลยเอเลียสเขาเคยเป็นท่านผู้เฒ่าข้ามั่นใจไอแมวม่วงๆนั่นน่ะเหรอ สรุปคือเขาได้สร้างโลหิตมังกรขึ้นมา คืออะไรไอแมวม่วงๆนั่นสร้างเราเหรอไอเนี่ยโฮโฮดูเหมือนจะสับสนกันอยู่นะแต่เรื่องราวทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในไม่ช้าคราวหน้านะโฮโฮโฮ อ๋อ ยังไม่นับว่าเสร็จ quest ด้วยเหรอ คือให้ไปต่อ ที่ไหนไม่รู้ไกลเหมือนกัน เกมนี้มันแอบน่ารำคาญตรงการเดินทางเพราะว่ามันไม่มี fast travel นี่แหละ แต่ก็ตั้งแต่บินได้ก็หลายอย่างก็ง่ายขึ้น มาแล้วมาแล้ว เจ้ารู้วิธีฝึกโฮโฮ ฮะ คือไงก็ให้เข้า dungeon นี้อ๋อ dungeon นี้ผมยังไม่ได้เคลียร์ถ้าเป็นเครื่องหมายคำถามสีขาวเนี่ยคือยังไม่เคยเข้าไปหรือว่ายังเคลียร์ไม่ได้นะแต่เลเวล50น่าจะพลาดตอนไหนไปสักที่หนึ่ง อีข้างล่างมีตัวอันตรายอยู่ ปล่อยทิ้งไว้แล้วหนีออกมา อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บแต่โอเคยังสู้ได้ เราเลเวล60เลยด้วย dungeon นี้มันเลเวล50เอง2ตัวเลยเหรอ อีหนามไม่รู้หนามใครเป็นหนามใครเลย level up กันในนี้เลย อีมันก็ปล่อยหนามเหมือนกันหนามศัตรูมันน่ารำคาญตรงที่ว่าระหว่างที่เราโดนตีอ่ะเราสวนอะไรไม่ได้เลยเปิดกล่องมันตรงนี้เลย กระบองปุกปุยเลเวลเพิ่มเยอะมาก อี คือจริงๆหนามศัตรูไม่ได้โดนแรงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าพอระหว่างโดนเราสวนไม่ได้ก็เลยค่อนข้างรับมือลำบาก แต่กับศัตรูที่โดนแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย อีตัวนี้โหดโหดโหด เจ็บครับเจ็บ เจ็บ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  โอเคเกือบล่วงออกไปข้างนอกกันเร็ว อยากฮิวด้วยอะ ฮิวเท่าที่ฮิวได้แล้วกันแต่ฮิวมันเพิ่มน้อยมากเลยเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการบันทึกอันอีกอันหนึ่ง อันนี้คือการบันทึกใช่ไหม ตรวจพบโลหิตมังกรกำลังเริ่มเล่นบันทึก4729นั่นใช่ดราโคสไหม มาสเตอร์เอเลียสได้ทรยศ ฮะอันนี้คือเหล่าแมวมีไอสัญลักษณ์ด้านหลังหัวด้วยอะเหมือนเราเลยอะเป็นโลหิตมังกรอ๋อ พวกเขาผนึกมาสเตอร์เอเลียสไว้ในมิติที่ศูนย์ เราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้าง เพียบเลยเพียบเลยโลหิตมังกรพลัง เราต้องการพลังมากกว่านี้ โย่ดราโคสบางทีเจ้าอาจจะแข็งแกร่งเพียงพอแล้วก็ได้ งั้นดราโคสก็คือโลหิตมังกรเหมือนกัน ก็คือโลหิตมังกรไม่ได้มีแค่เราคนเดียวแต่มีอีกหลายคนมากเลยอ๋อ นั่นคือการบันทึกสุดท้ายโฮโฮ ลุงแมวได้ให้เศษของอะไรบางอย่างที่ดูระยิบระยับแก่เจ้ามาจำนวนหนึ่ง คำอธิบายที่ไม่ช่วยอะไรเลย เศษผลึกมังกรนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงมาที่นี่ นำมันกลับไปหาคิดแคทเพื่อสร้างอาวุธสุดพิเศษโชคดีละเจ้าทั้งสองโฮโฮโฮ อ๋อคิดแคทเราเจอตั้งแต่แรกๆเลยเนอะไอ ตัวที่เป็น blacksmith ช่างตีดาบเนอะ แต่ทำไมให้เราไปทางนั้น อ๋อเราอยู่ด้านซ้ายสุดของ map เคกลับไปหาคิดแคทก็ได้ ช่างตีดาบ ชึบ ไฮเจ้าหนุ่มจะให้ข้าช่วยอะไรเจ้าลูกแมวของ จะให้ข้าช่วยอะไรเจ้าลูกแมวของเจ้าเหรอวันนี้ ข้าอยากได้อาวุธดีๆที่จะช่วยพี่สาวของสหายเหมียวของข้า ให้เศษผลึกมังกรแก่คิดไป เศษผลึกมังกรเจ้าหนุ่ม พวกเจ้าไปเอามาจากไหนกันเนี่ยโอ้ข้าทำอะไรเจ๋งสุดๆของจากของพวกนี้ได้เลยพวกเจ้ากลับมาทีหลังแล้วกันนะตกลงไหมถึงตอนนั้นจะได้เห็นอะไรดีๆ อันนี้คือให้เรารอ มาตรงนี้เพื่อรอเรากำลังจะได้ช่วยเหลือพี่สาวของเจ้าจริงๆแล้วล่ะตอนนี้ ข้าว่าเราจำเป็นต้องแยกกันเช่นกันตอนนั้น ข้าจะคิดถึงช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแต่ไม่ต้องกังวล ข้าจะอยู่ตรงนั้นคอยเฝ้ามองเจ้าตลอดไปก็คือถ้าเราช่วยพี่สาวเราได้แล้วไอ้นี่จะหายไป พระเทพพิทักษ์มีอยู่เพื่อสิ่งนี้ไงล่ะ เฮ้เจ้าลูกแมวเรียบร้อยแล้วยังร้อนๆอยู่เลยมาเอาไปสิ ไหนครับดาบใหม่เอาอุ้งเท้ามาฉลองตรงนี้ กรดพิษมังกรลดเลือดด้วย เพิ่มพลังโจมตีกับพลังโจมตีเวทก็จริงแต่ลดเลือดพอสมควรเลยแล้วก็เลเวล1เองด้วยมันยังมีศักยภาพที่จะแข็งแกร่งได้ขึ้นอีก ถ้านั่นเป็นสิ่งที่เจ้าหนุ่มต้องการข้าได้ประกาศภารกิจและรายละเอียดไว้ที่กระดานแล้ว นั้นก็น่าทำภารกิจของคิดแคทเนอะเดาว่าถ้าทำภารกิจคิดแคทไอ้ดาบนั้นน่าจะเลเวลขึ้นเอาละสหายเหมียวไปยังอุ้งเท้าเยือกเย็นกัน โอ้นั้นอย่างนั้นก็อยากทำภารกิจคิดแคท ก่อนเนอะ สุดยอดกรดพิษมังกรเค หากเจ้าต้องการพลังมากกว่านี้มาหาข้าเดี๋ยว ดาบดาบดาบ อันนี้เนอะจริงๆได้ดาบพิเศษมาเพียบเลยปีกแช่แข็งดาบมังกรทมิฬ แต่คืออันที่เราใส่ตอนนี้เนี่ย อยู่ไหนละนี่ พลังโจมตีกับพลังเวทอย่างละ34เลยแล้วก็ไม่มี ข้อเสียอะไรด้วยเทียบกับอันนี้แล้วที่ลดเลือดด้วยก็แบบ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆเลือด30เนี่ยไม่ได้เยอะเลยก็เลยแบบจริงๆจะใส่อันนี้ก็ได้แหละเนอะแต่ว่ายังเพิ่มพลังโจมตีกับพลังเวทน้อยไป พวกหนุ่มต้องการจะอัพพลังของกรดพิษมังกรของพวกเจ้างั้นเหรอ เคยได้ยินเรื่องจุดกำเนิดของขุมพลังมาก่อนไหม มันมีสถานที่จำนวนหนึ่งซึ่งเป็นต้นกำเนิดแห่งพลังเวทมนต์ธรรมชาติ ถ้าเจ้านำกรดพิษมังกรไปยังที่แห่งนั้นเจ้าจะเพิ่มพลังของมันได้ ข้ารู้จักแค่ที่ที่เดียวมันอยู่ใกล้กับป่าลึกโชคดีเจ้าพวกหนุ่ม ป่าลึก วุดอ๋อข้างๆนี้เลย นึกว่าจะไกล ในนั้นก็ระวังให้ดีนะมันมองไม่ค่อยเห็นข้างในป่านั่นป่าโซนเนี้ยมีพวกโจรที่ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกัน เนี่ยเลือดไม่น้อยเลยแล้วก็ตีค่อนข้างแรงเหมือนกันในนี้มีอยู่ช่วงนึงผมก็มาอัพเลเวลในนี้เหมือนกัน เพราะว่าให้ตังค์ให้ EXP ไม่แย่เลย แง่งมีอะไรกำลังเกิดขึ้นกับกรดพิษมังกร กรดพิษมังกรเรืองแสงและหรี่จางลง ฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราออกไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ อ๋อ ออกมาข้างนอก แล้วก็ โอ้ ทางเดินเพิ่งปรากฏขึ้นมา ข้าพนันเลยว่ามันจะนำไปสู่จุดกำเนิดของขุมพลังอันต่อไป พาไปไหน เกาะเล็กๆข้างนอก ไอ้เกาะสามเกาะนี้ที่ยังไม่เคยมีอะไรเลยเฮ้ย กรดพิษมังกรเรืองแสงและจางลงอีกแล้ว ไม่สมเหตุสมผลเลย ข้ารู้สึกถึงพลังเวทมนต์เหมือนกับว่าเราเข้าใกล้แล้ว ทะเลสาบเฟลินกาดอยู่ใกล้ๆนี้เองอยากไปดูหน่อยไหม เกี่ยวอะไรกับทะเลสาบเฟลินกาดก็ไม่รู้แต่ บอกให้ไปก็ไปครับ ที่ที่เราสู้กับมังกรด้วยเนอะ ไหนๆ ที่นี่รู้สึกเหมือนสถานที่ เดี๋ยวนะ มีบางอย่างกำลังมา อ๋อ สู้ แต่ถ้าเราบินอยู่อย่างนี้มันจะไม่เข้ามาโจมตี เราก็ หลบออกมาค่อยๆจัดการรอบนอกก่อนได้ เสร็จแล้วก็บินไป จัดการกับไอ้พวกนี้ เก็บ EXP สักหน่อยก่อนแล้วค่อยจัดการกับตัวตรงกลางเนอะ เอ้ย เข้ามาข้างในเดไม่เข้ามาในนี้เหรอ ปล่อยให้มันแช่หนามไปเรื่อยๆก็ได้ กรดพิษมังกรเรืองแสงด้วยพลังของมันเอง เลเวล 99 เดี๋ยวบูมทีเดียวขนาดนี้เลยเหรอ ตกใจเลยนึกว่าจะเพิ่มแบบ 10-20 เลเวลอะไรอย่างนี้ เพิ่มทีเดียวขนาดนี้เลย เราทำสำเร็จสหายเหมียว ดราโคสจะไม่รู้ว่าอะไรทำร้ายเขา <laughs> คือจริงๆ เลเวล 99 ลด เดี๋ยวดูหน่อย ลดเลือดหนักเหมือนกัน แต่ว่า 200 เทียบกับเลือด 1,100 แล้วพลังโจมตีกับพลังเวทที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย น่าจะคุ้มไม่น้อยเลย เดี๋ยวแต่ว่าเลือดลดลงก็ โอ้ แต่ตีแรงมาก ตีแรงมาก ตีแรงมากจริง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ งั้นก็ขึ้นไปข้างบนกันเลยเนอะ บนนู่นเลย อยากบินเหรอครับ ทำไมพออยู่ระหว่างต่อสู้บินไม่ได้เหรอ โอเคบินได้ละ อุ้งเท้าแช่แข็ง อ๋อ ตรงนี้ผมยังไม่ได้เข้ามาเลย นี่คืออะไร last stage หรอปะ มาจบเรื่องกันเถอะ เฮ้ย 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 เธอเป็นของเจ้าแล้ว ฮ่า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  ไหน อันนี้ตัวปลอมแน่เลย กับดักอีก พี่สาว มีบางอย่างกำลังมา ไหน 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 เข้ามา ตกใจเลยไอ้ยะ ไม่มี mana ไม่มี mana อะไรก็ไม่รู้แต่ไม่หมด level up ด้วย อย่า ชนะแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ มาพี่สาวของเจ้าหายไปไหน EXP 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 ตังตัง พี่สาวอ่ะ พี่สาวหน้าตาเหมือนดราโคที่กลายเป็นหอคอย ดูเหมือนพี่สาวของเจ้าเข้าไปข้างในแล้วมั้งพร้อมนะสหายเหมียวของข้า ไม่มีที่ให้เปลี่ยนใจแล้วนะนั้นไอ้นี่ก็น่าจะ last dungeon แล้วปะ อ๋องั้น part นี้อาจจะสั้นสักหน่อยแต่ว่าตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเก็บ quest เท่าที่เก็บได้ก่อนนะครับ แล้วก็มา part หน้าน่าจะเลเวลประมาณ 70 ก่อนจะลุย dungeon สุดท้ายเนอะเท่าที่ดูเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่มีอะไรให้แบบเปลี่ยนแล้ว ไม่มีอะไรให้หันหลังกลับแล้วก็น่าจะหมายถึงว่าอันนี้ last dungeon แล้วเนอะก็อาจจะดูเหมือนลากยาวสักหน่อยแต่ก็ไว้เจอกัน part หน้านะครับ น่าจะเป็น part สุดท้ายเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อยากออกจังอยากออกจัง เอาเป็นว่าไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ